สวัสดีครับ วันนี้มาทำยาสระผม สมุนไพรนะครับ คือวัตถุดิบนี่ก็ บางอย่างทำเองไม่ได้ อย่างเช่นตัวนี้อันนี้ก็ขายเป็นชุดนะครับ แต่ส่วนที่สมุนไพรเราหาได้ในท้องถิ่น ตัวนี้ก็ผิวมะกรูดต้มแล้วนะครับ ผิวมะกรูดต้ม อันนี้ก็ เป็นพวกข่า
ไม่ใช่
ฝาน
ขิง
ขิงและข่านะครับ
ขิง ดอกอัญชัน
ทั้งขิงทั้งข่าดอกอัญชัน นะครับน้ำที่ เรากรองแล้วพร้อมที่จะผสม อันนี้ซื้อมาเป็นชุดนะครับจากร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไป ก็เทส่วนผสม ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ลื่นนะครับของแต่ละอย่างแต่ละยา แต่ละตัวนี่มันจะทำให้ลื่น เพิ่มความลื่น แล้วก็ทำให้เกิดฟอง สะดวกในการสระคือผมจะไม่พันกันครับ ตัวนี้ก็อะไรไม่รู้ ก็จัดมาเป็นชุดนะครับ ก็เทส่วนผสมไปในภาชนะ แล้วก็คน นี่เรียกว่า อ่านไม่ออกหรอกครับว่าอ่านว่าอะไร อันนี้ก็ตัวกันบูดนะครับตัวกันบูด อันนี้เลยเนี่ย อันนี้ก็ SME 29 ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ เทส่วนผสมทุกอย่าง ลงในภาชนะที่สะอาด วันนี้เราทำสองอย่างนะครับทำน้ำยาล้างจานก็ทำเสร็จไปแล้วที่ได้ ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้นาน ทางนี้น้ำยาล้างจาน ส่วนฝั่งนี้ก็จะทำแชมพูสระผมนะครับ โอเคคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน ทำไปเรื่อยๆของนี้ต้องอาศัยความใจเย็นทุกขั้นตอนต้องสะอาดนะครับคือของทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่าง สมุนไพรเหล่านี้เราผ่านการต้มและกรองมาแล้ว หลังจากนั้นคนไปเรื่อยๆ ให้ตัวยาทุกอย่าง เข้ากัน ให้ละลายเข้ากันให้ทั่ว จะได้ไม่จับกันเป็นก้อน มันจะสะดวกในการใช้ ในขณะที่คนไปฟองเขาก็จะเริ่มออกเริ่ม แตก ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับต้องเตรียมกรวยเล็กๆ กรวยเล็กๆเวลาเราจะ เสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ ในขวดหรือในภาชนะใดก็แล้วแต่ต้อง ใช้กรวยช่วยนะครับเพื่อป้องกันการ รั่วไหลและหกตกหล่น ส่วนผสมทุกอย่างนี้ร้านเคมีภัณฑ์เขาจัดสำเร็จแล้วนะครับ เป็นชุดเล็กชุดใหญ่ ไอ้นี้ที่ผมใช้ชุดละ
240
ชุดนี้240 บาทนะครับ ไม่เกี่ยวกับนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวคนละ ราคา
240 บาทเฉพาะยา ไอตัวยาสระผมนี่นะครับ ทั้งชุด240 บาท
ใช้เกินคุ้มเลย
คือทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานหลายเดือนนะครับ สิ่งที่เราต้องหามาเองก็เป็นพวกสมุนไพรแล้วว่าจะชอบว่าจะเอามะกรูดหรือมะนาวหรือไงก็แล้วแต่ ขอให้มันมีกลิ่นหอม ไว้ดับกลิ่นคาวนะครับเวลาล้างภาชนะล้างชามล้างจานต่างๆยิ่งกลิ่นสมุนไพรเยอะๆเช่นมะกรูดมะนาวนี่จะดับกลิ่นคาวได้ดีมาก เติมน้ำไปเรื่อยๆน้ำตัวนี้น้ำที่ว่าผ่านการกรองน้ำ เป็นน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
ผสมด้วยดอกอัญชันนะครับ เพื่อให้สีเขาจะดูว่า สวยสดใสดูน่าใช้
วันนี้ดอกอัญชันน้อยเลยไม่ม่วง
ดอกอัญชันมีน้อยนะครับปกติถ้าดอกอัญชันเยอะมันจะสีมันจะออกม่วงๆ ตอนนี้มันมีน้อย เลยใส่แค่นี้ไปก่อนครั้งต่อไปถ้าดอกอัญชันมีเยอะก็ ค่อยมา ทำใหม่ เริ่มเหนียวข้นแล้ว คนไปเรื่อยๆ ครับช่วงนี้ของอะไรทุกอย่างก็แพงสิ่งไหนที่พอทำเองได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็น่าจะลองทำนะครับทำไม่ยากหรอกครับ คือวัตถุดิบทุกอย่างก็จัด เตรียมพร้อมอยู่ในร้านค้าอยู่แล้ว เราแค่หาสมุนไพร มาเพิ่มเติมแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็จบรายการแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้งานได้เลย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามวันนี้ก็ ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีทุกท่าน